Melt in Mouth Muffin Melt in Mouth Muffin Melt in Mouth สวัสดีครับ你好春节快乐สุขสันต์วันตรุษจีนครับ วันนี้หนูน้องมัฟฟิน มีน้องใหม่มานำเหนอด้วยครับ น้องคุกกี้ช็อกชิพอิโมจิ ในราคาเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น และน้องได้เพิ่มปริมาณช็อกชิพ เจ้มจ้นกว่าเดิมด้วยครับ ถูกใจคนรักช็อกโกแลตแน่นอนครับ นอกจากนี้ น้องคุกกี้อิโมจิ ยังมีอิโมยังมีหน้าอิโมจิที่หลากหลาย ลูกค้าเห็นแล้วจะต้องอมยิ้มแน่นอนครับ แล้วพบกันที่ตลาดพลูนะครับ มาถึงแล้ว อย่าลืม inbox มาบอกน้องมัฟฟินด้วยนะครับ ใน Facebook Melt in Mouth แล้วพบกันนะครับ Melt in Mouth Muffin Melt in Mouth Muffin.